พูดถึงเอ๋ใช่ไหม ก็ ตอนนี้ก็ ศาลไอ้ปปชใช่ไหม ก็ รับแล้วก็เป็นผิด จริยธรรมร้ายแรงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องหยุดหยุดจากการทำหน้าที่นะ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะโอกาส มันไม่รู้ว่าเป็นเกมหรือเปล่า เพราะรัฐบาลกำลังจะมีการซักฟอก ผมเชื่อเลยว่าประเด็นพวกนี้นะครับ จะต้องถูกฝ่ายค้านหยิบยกขึ้นมา ถล่ม เรื่องสสลุกป่าสสฝั่งรัฐบาลการอะไรนะ เล่นงานในฝ่ายตรงข้าม แต่คนของสสฝั่งรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นเกมหรือเปล่า เพราะจริง คุณเอ๋อยู่ในฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรก็เรียกเป็นตำบลกระสุนตกเลยครับ เป็นสายล่อฟ้า นะครับแล้วก็หางานให้รัฐบาลตลอดครับใช่ไหม ตีรวนทะเลาะเบาะแว้งคนนู้นคนนี้นะครับ สร้างประเด็นให้ปวดกระบาลอยู่เรื่อยนะครับ ใหม่ๆมันก็ดูดีนะเพราะมีคนคอย สกัดกั้นฝ่ายค้านก่อกวนฝ่ายค้านนะครับแต่พอหลังๆมันเริ่มไม่มีราคา เริ่มเห็นถึงว่าไม่มี ประโยชน์ นะครับนะมีแต่ประเด็นขัดแย้ง อ่าแล้วก็กลายเป็นภาระ วันนี้รัฐบาลก็เสียงก็ไม่ได้ขาดแล้วนะเสียงก็เยอะใช่ไหมครับ ดังนั้น เมื่อไม่มีประโยชน์ก็จะไม่ต้องเชือด นะเพื่ออย่างน้อยลดกระแสสังคม นะเพราะกำลังจะมีการอภิปราย นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ เพราะดึงมาต้องนานอยู่ๆจะมา อะไรตอนนี้ใช่ไหม ก่อนกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ นะก็เลยอาจจะลดเหมือนปล่อยลมออกจากลูกโป่งบ้างไม่งั้นเดี๋ยวระเบิด ไม่งั้นฝ่ายค้านเอามาประเด็นนี้ถล่มแน่นั้นก็ เมื่อจัดการแล้วมันก็ ก็คุณจะมาอภิปรายอะไรกันเมื่อเขาจัดการแล้วนี่ก็ทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการแล้วมันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ มันก็จัดการแล้ว ผมเลยมองว่านี้น่าจะหมดประโยชน์ ก็เลยอาจจะไม่ได้รับการออกอุ้ม แล้วอาจจะเป็นการเชือดก่อน ใช่ไหมฝ่ายค้านก็เอามาเล่นไม่ได้นะ ถ้าเมื่อวันนี้ปปชส่ง ใช่ไหม เข้าไปเชือดแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องมาอภิปรายกันนี่มันเสียเวลาทำไมก็ ในเมื่อถูกถอดถอนออกแล้วใช่ไหมหยุดทำหน้าที่ไปแล้วจะไปพูดถึงเพื่ออะไรนะครับ เออ นั้นเมื่อมีปปชฟันแล้วมันก็ก็ต้องตามกระบวนการแล้วครับก็ปปปปชชี้มูลแล้วนี่ว่าเป็นผิดอ่ะ มันจะหลุดได้ไงล่ะครับนะพวกคุณก็อย่าไปอคติจนมากเกินไปครับนะปปชชี้แล้วว่าผิด ใช่ไหม ผิดก็คือผิดไงก็จบแล้วไง เออ ดังนั้น จะคุกหรือเปล่าล่ะนี่ไปรอลุ้นอะไรแต่ผิดแล้วแน่นอน เออปปชชี้ว่าผิดไง ผิดก็คือผิดอ่ะ เพราะหน่วยงานนี้ก็หน่วยงานปปชอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้ที่เหลือก็ตามขั้นตอนตามกฎหมาย นะครับนำเข้าสู่ศาลใช่ไหมครับ ก็อาจจะนำไปถึงการต้องหยุดหยุดหยุดยุติการทำหน้าที่อันนี้ก็หลุดจากสส ใช่ไหมแล้วที่เหลือก็ว่ากันไปตามกระบวนการขึ้นศาลไปสืบพยานโจทก์จำเลยแล้วไป ดังนั้นผมว่าน่าจะรอดยากนะ โดยส่วนตัวนะผมคิดคือคนที่โดนปปชชี้มูลเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครรอดหรอกครับ นะครับ แต่ปัญหานะมันไม่ค่อยชี้ ปัญหาคือเราเห็นว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครถูกชี้ ส่วนใหญ่จะดึงจะดองใช่ไหมครับ เออ ดังนั้นแต่เมื่อชี้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นผลงานของปปชเขาด้วย เออ นะครับ ก็เป็นผลงานปปชเขา ลดแรงกดดันจากสังคมอะไรพวกนี้ นี่คือเกม อ่าเนาะเอาเรื่องคุณ เอก็ผ่านนะมาต่อไปเรื่องอะไรอีกนะ เรื่อง มี แกนนำใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้รับการประกันตัวนะ ก็ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า นะของ บ้านเรานะครับ นะ วันนี้นะครับ การพูดความจริงบางครั้งเป็นกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นะครับ การพูดความจริงกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่ง ผมอยากให้คนที่ทำความผิดนะถูกลงโทษนะ แต่บางครั้งเนี่ยประเทศเราต้องส่งเสริมให้คนกล้าที่จะพูดความจริงนะ มันไม่ควรจะมีกฎหมายประเภทปิดปากอีกแล้วนะ นะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมเห็นด้วยที่ควรจะมีการ ยกเลิกนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเพราะว่าโทษมันคุมไปหน่อย นะหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาท อาฆาตมาตร้ายก็อาฆาตมาตร้ายมันไม่ควรจะอยู่มาตราเดียวกันเข้าใจไหม เออ นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่าการหมิ่นประมาท อาฆาตมาตร้าย คนละเรื่องเลยนะครับ นะครับ มันอยู่มาตราเดียวกันไม่ควรนะครับหมิ่นประมาทก็หมิ่นไปแล้ว การอาฆาตมาตร้าย ก็เป็นมาตราเดียวใครผู้ใดมีความอาฆาตมาตร้ายก็เอาแบบนี้แต่ว่า หมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายมัน มันมารวมอยู่ ก็คือ มันอยู่ด้วยกันน่ะ แล้วโทษมันหนัก การหมิ่นประมาทเนี่ยครับ โทษมันไม่หนัก นะครับ หมิ่นประมาททั่วไปโทษมันไม่หนักครับแต่พอมาอยู่ในหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมี อาฆาตมาร้ายเนี่ยมัน มันหนักเลยนะ นะครับ แล้วมันก็ยากในการตีความด้วย ก็คือผิดอ่ะ โทษมันสูงจนน่ากลัวเลยนะครับ ผมก็เลย รู้สึกเศร้าใจนะประเทศเราวันนี้ อุตส่าห์พัฒนามาต้องเยอะขนาดนี้ยังมีกฎหมายที่ล้าสมัยเยอะมาก ยังมีกฎหมายที่ล้าหลังเยอะมาก กฎหมายที่ ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ แก่สังคมโดยรวมนะครับ กฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ กฎหมายที่มีการปิดกั้น แล้วก็ไม่ทันต่อต่อกระแสโลกนะครับวันนี้เรามีกฎหมายบางมาตราตั้งแต่สองสี่ครับ กฎหมายบางอันตั้งแต่ฉบับตั้งแต่สองสี่นะ ไม่ใช่สองห้านะตอนนี้สองห้าหกสี่นะแต่กฎหมายบางฉบับตั้งแต่สองสี่นะครับ มันควรจะต้อง สังคายนาใหม่ คดีหมิ่นประมาทโดนเรียกมาสองแสนจริงแล้วน่ากลัวไหมครับ การหมิ่นประมาทนะครับ จะเรียกล้านก็ได้สิบล้านก็ได้ร้อยล้านก็ได้ นะครับแต่ศาลก็จะให้วางเงินนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว นะ สองเปอร์เซ็นต์มั้ง ของวงเงินนะ ใช่ไหมครับอย่างเรียกหนึ่งล้านก็โดนวางต้องวางเงินบางที่ศาลสองหมื่น นะครับ เออ ดังนั้น มันก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเสียหายกันยังไง นะครับศาลอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ การหมิ่นประมาท มันไม่ใช่ว่าจะครอบจักรวาลขนาดนั้นหรอกครับนะ อืม แต่วันนี้นะครับมาตราหนึ่งสองเนี่ยคือโทษมันหนักมากเลยนะ คุณลองดูหลายๆคดีนะครับ นะครับ ค้ายา นะครับขับรถชนคนตาย หรือว่าอะไรเนี่ยครับ ยังไม่หนักขนาดนี้เลยนะครับ นะถ้าเป็นเรื่องแค่หมิ่นประมาทนะครับ ไม่ได้อาฆาตมาร้ายนะแต่มันอยู่ด้วยกันไง นะครับ อยู่ด้วยกันน่ะคือเป็นการหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้าย มันก็เลยหนักเลยตอนนี้ ถ้าแยกระหว่างหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายก็อาฆาตมาร้าย อย่างเงี้ยผมว่าแล้วก็เออหมิ่นประมาทนะโทษขนาดนี้นะ อาฆาตมาร้ายขู่จะทำร้ายคุกคามข่มขู่อะไรเงี้ยมันก็ไปอีกเรื่องนึงแต่ว่า เอาหมิ่นประมาทกับอาฆาตมาร้ายมารวมกันนี่มันก็เลยแล้วโทษมันหนักอะ มันก็เลยมันน่ากลัวกว่าหลายๆเรื่องอีกนะ คนทำความผิดในคดีอื่นเนี่ยยังยังโทษเบากว่าเรื่องนี้เลยครับ เออ ก็เลยควรจะแยกไหมว่าเฮ้ยเป็น หมิ่นประมาทก็เอากฎหมายหมิ่นประมาทมีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ การหมิ่นประมาทคือการพูดไม่จริงใช่ไหม การใส่ร้ายการบิดเบือนอะไรเงี้ย ก็ว่าไปตามตรงนั้น ผมเห็นด้วยนะกับบางทีคดีหมิ่นประมาทเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นคดีอาญาหรอก นะครับ มันทำให้คนไม่กล้าพูดความจริง อืม แต่เรื่องการข่มขู่คุกคามเนี่ยผมว่าควรจะมีเพราะว่า ไม่งั้นคนก็ไปข่มขู่คุกคามใช่ไหม เออ ทำให้ตกใจกลัวทำให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็แยกกันไปผมว่าน่าจะดีกว่าแต่ว่าการหมิ่นประมาทเนี่ยมัน การพูดความจริงบางทีก็กลายเป็นหมิ่นประมาท นะแล้วมันก็พิสูจน์ลำบากหน่อยว่าสิ่งที่พูดมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะหรือเปล่า นะครับ เห็นไหม บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของประโยชน์ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยแต่ก็ ถ้าเกิดเขาแจ้งความว่าเป็นเรื่องหมิ่นประมาทเขาทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เป็นสาธารณะก็ต้องสู้คดีกันก็ ผมว่ามีห้าปีนะ ผมเจอมาแล้วมันเหนื่อยมากเลยนะสำหรับคนที่โดนคดีนี้นะ สู้กันนะสามศาลนะศาลละสองปีอะนะครับ เห็นไหม อุทธรณ์ไปอุทธรณ์ไปนะผมเจอมาเนี่ยครับ โดนหมิ่นประมาท ผมชนะศาลต้นเขาก็อุทธรณ์ อุทธรณ์เสร็จก็ อีก ฎีกา ท้ายสุดจบไม่มีอะไรเลยฟ้องกลับก็ไม่ได้ เสียเวลาไป ห้าปีกับหกปี ต้องไปขึ้นศาลต้อง นะเราเสียเวลาทำมาหากิน แล้วก็ บางทีมันใช้มาในการกลั่นแกล้งกันด้วย นะ มันเป็นเรื่องของ ความจริงเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะ ต้องมีเจ้าทุกข์ ต้องเป็นผู้ถูกกระทำ แล้วก็อาจจะต้องให้ทนายเป็นคนดำเนินการอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ใครก็ได้อะ มันใช้ใครก็ได้นี่แม่งวุ่นวายเลยครับใช่ไหมกลายเป็นเอาประเด็นนี้มาเป็นเครื่องมือ ผมก็เลยว่าไอ้นี่มันอาจจะล้าสมัยไปหน่อยถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม มีคดีอะไรหลายๆอย่างนะที่ โทษ นิดเดียว ทั้งที่ควรจะโดนหนักๆซะด้วยซ้ำใช่ไหม อืม เนาะ